โอเคสี่ก็ไม่รู้คิวมีตรงไห้นี่นี่อ๊ยไอ้ยโออ้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอยโส้ยโ้ยเอ็ยเอียอ้ยโอ้ยโอ้สโห้ยโอ้ยโอ้ยโอ้อ้ยะอ้ยโอยออ้ยโอ้ยโอ้้ยโอ้ยโอ้ยอยโอ้ยยโอ้ยโอยโอ้ยยอ้น้อยอ้อ้ือ้อยก็ประมาณ อ่าทุกคนไม่แม่แม่อันนี้ให้แฟนขับบวกเองนี่ทุกคน28,724บาทเท่ากับเท่าไหร่ของเงินไทยครับไทยมาเลยก็ไม่แพงจัดัซะ<ม>ละรับโอเค <c oughs> อเลสวยนะเวลาโอเคสามหมื่อยากไมาก็ได้สมหมื่นก็เท่ากับสามมื่นเยนคนนาักนากโอเคฟินิสถ่ายไปเลยเริ่มมาดูรีอคก,กันว่า พี่เขาฟังภาษาไทยไม่ออกไงทุกคนแล้วพี่เขาก็ไม่รู้ว่าเราเลี้ยงเขาหรือแบบซัพพอร์ตเขาอะไรอย่างเงี้ยน่เลไปเที่ยวบุญปุ่นเนี่ยเนอะไปเที่ยวสายไอซ์มันนิ่งบวบอ๋อเนี่ยจะเสียบเนี่ยจะเสียบคลิปนี้เซอร์ไพรส์คราเรียกว่าเซอร์ไพรส์พี่ๆชาวญี่ปุ่นนะครับตอนนี้นะครับไม่พี่ๆพี่ๆเขาน่ารักนะเขาไนส์น่ารักยายแลม สิ่งอะไรนะสิงซองเหรอสิงงซอใหญ่แลมใหญยื้อยื้อไอแคสปิกใหญ่แลมใหญ่ใหญ่แลมใหญ่แลมใหญ่แลมจี้จี้ใหญ่ใหญ่แลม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 อุ้ยทุกคนใหญ่แลมโอเค โอเคครับพี่บอกเขาเลยบอกเลยนะคะโอเคตอนนี้เงินถอนนะคะโอเคแจงที่สองม่เส้นเขาเร่งกลับโอเคตอนนี้เงินถอนัะค พี่คิดกันให้เลยเ็นกุาายเอรทีจุั้งหมดเงินไทยเป็นพ0ามขั้นไกันมกเลยมสมนกุาแซงาน

ลิวลิวแซนเลยควลิวซันลิวซังลิวแซนลิวซนไ่ไดเลิวซนงลวนะครับลิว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 ่ิวลิวริวลิวลิวลิในิวริวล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 ิวิวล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 ลิวลควลิวลิวลลิวลิลิวลิวลิวลลิวลิลลิวลิ Thank you Thank you. you. Thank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  <coughs> uh, <coughs> <hear> you. Thank you. Thank you. Thank you.